กราบสวัสดีครับผม บ่าวแดกมาแล้วพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวแดกจะมานำเสนอเมนูขั่วหนูให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขั่วหนูพุก มื้อนี้ได้หนูพุกมาครับ หนูพุกมาสามตัวพี่น้อง อันหนึ่ง อันนี้น้องมันพี่น้อง นี่ตัวน้อยๆ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องเด้อ สิมาขั่ว นี่ล่ะเครื่องอุปกรณ์บ่าวแดก มื้อนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อว่าสิเฮ็ดจั่งใด บ้านบ่าวแดกเอิ้นอ่อม ทางอื่นสิว่าขั่วหรือว่าคอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้องเด้อว่าเมนูต่อไปนี้เป็นขั่วหรือเป็นอ่อมเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่าวแดกสิฟักก่อนเด้อพี่น้อง ขออนุญาตฟักก่อนจักโปรกหนึ่ง โปรกหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง บ่าวแดกเฮ็ดตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง ยังแซ่บ โอ้ย นายมีดบ่เข้าเด้พี่น้อง นี่ ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อ บิ๊กเบิ้มไปเลยนี่ ขั่วเฮา อ่อมเฮามื้อนี้ นี่ พอ เดี๋ยวซ้ำนี่แหละพี่น้อง หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ หลายเติบ เอ้า บาดนี้ ขั้นตอนต่อไปก็สิตำเครื่องพริกแกงพี่น้อง ตำเครื่องพริกแกง ขั้นตอนต่อไปตำเครื่องพริกแกงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าใส่อีหยังแหน่ คือเก่าล่ะครับ วิธีอ่อมมื้อนี้ วิธีเฮ็ดให้เบิ่งเลยมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ใส่บักพริกเด้อพี่น้องเด้อ บักพริกแห้งกับบักพริกดิบ บ่าวแดกสิใส่บักพริกแห้ง บักพริกดิบ ใส่กันไปเลยครับ มันยังเผ็ดซูซ่า นี่ ข่าตะไคร้ ใส่พร้อมกันไปเลยครับพี่น้อง ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดด้วยนะครับ ใส่หลายๆพี่น้องเด้อ เครื่องมันจะสิถึงใจ โขลกบัดนี้พี่น้อง เอา พอละครับ ตำหยาบๆเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตำหยาบๆเอา พอ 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 ใส่เครื่อง ใส่เครื่อง ใส่ ไฟเดือดโพดบุกๆแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เครื่องเคียงผมก็หอมอยู่พี่น้อง
บ่าวแดกมัน
สูตรบ่าวแดกครับพี่น้อง อ่อม อ่อมหนู พอ จั่งเอาน้ำใส่ เอาเดี๋ยวสิหนูใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ หนูใส่ไปเลย
สูตรบ่าวแดกเด้อจ้า เน้นสูตรบ่าวแดก
อ่อมเนาะ อ่อมมันสุก เนื้อมันสุกก่อนตัว จั่งเครื่องปรุงใส่ผักใส่จบตัวบัดนี้พี่น้อง ก็ถ้ารับประทานถอนตัว เอาหลังที่จากเนื้อสุกแล้วครับ บัดนี้เอาใส่เครื่องครับ ใส่เครื่องเด้อ เครื่องนัวของผมต้องเน้นปริมาณพี่น้องเด้อ ใส่หลายแซ่บหลาย ผมเติมอีกหน่อยก่อนพี่น้อง ผมมักพี่น้อง เอาง่ายๆ ซะ ตอบง่ายๆ บอกง่ายๆ ผมมัก บ่าวแดกมัก รสดีจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พอได้มีสีสัน แต่ว่าของป่าเขาบ่อยากใส่รสดีเลยพี่น้อง มันจะเสียรสชาติ แต่ว่าบ่าวแดกว่าใส่เพื่อความนัว เพื่อความนัวครับ แต่ว่าปฏิขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาร้าต้องมีพี่น้อง น้ำปลาแดกต้องใส่ ต้องใส่น้ำปลาแดกนำ มันจะเป็นอ่อมเนาะพี่น้องเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือข้าวคั่วนำพี่น้องเด้อ ข้าวคั่วนำ ข้าวคั่วด้วยเด้อพี่น้องเด้อ มันสิหอมกลมกล่อมไปเลยบัดนี้ อ้าว บัดนี้เหลือใส่ผักพี่น้องบัดนี้ พอเลยบัดนี้ พี่น้องคือหอมมากเลย ใส่ผักแล้วคือจบเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักคือสุกเลย ปรุงกินรับประทานได้บัดนี้ เอาหลังจากสุกได้ที่แล้วพี่น้อง ใส่ผักบัดนี้เป็นการเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผัก ใส่ผัก ใส่ผักก่อนพี่น้องบัดนี้ พี่น้องใส่ผัก บ่หลายโพดบ่เนาะผักเฮา น้ำเฮาหลายบ่เนาะ ใส่ผักเข้าไปพี่น้อง ผักยุบคือกินได้เลย ผักยุบคือกินได้เลย บัดนี้ก็ใส่หอมไปเลยพี่น้องเด้อ หอม คือทวนๆ ขึ้นมาสิความหอมพี่น้อง หอม ผักชีนิดหน่อยพี่น้อง มีกำเดียวพี่น้องเด้อมื้อนี้ บัดนี้คือปรุงกินจ้อพี่น้องเอ้ย คือหอมคักเลยบัดนี้ เต็มหม้อหม้อกอกพี่น้อง โอ้ น้ำหวดลงคักแล้ว น้ำหน่อยพุ้นละวะบัดนี้พี่น้อง โอ้ จะได้ใส่น้ำอีกบ่นอ บ่ใส่ดอกเนาะ ส่ำนี้ละพี่น้อง แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว บ่ต้องซิมดอก ได้กินก็ฮู้แล้วว่ามันพอดี ดมแต่กลิ่นก็รู้แล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวแดกเนี่ยมันระดับเทพเลยพี่น้อง มาพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง มา กินกันเลยเฮาบัดนี้สุกแล้ว เทใส่ในหม้อนี่ละ โอ้ เนาะ เทใส่เลยพี่น้อง บัดนี้เฮา เอา หมุนหาองศาก่อนพี่น้อง หลายๆ พี่น้องมื้อนี้ โอ้ย แฟนผมก็บ่กินนำเด้อพี่น้องเด้อ บ้านหลังผมนี่มีผมกินอยู่เดียว บุ้ย เป็นจังใด เป็นไงพี่น้อง สุดยอด พุ่นน่ะ ควันหวมๆ เอากราบสวัสดีครับผมเป็นทางการนะเพียงเนาะบ่าวแดกคือเก่าล่ะครับบ่าวแดกมาคือเก่าเด้อเพียงเด้อมื้อนี้ได้อ่อมหนูสู่กิน อ่อมหนูแหละพี่น้องจะเป็นขัว คืออ่อมกับคอมเมนต์มาบอกผมบ่าวแดกเอิ้นอ่อมนะเพียงเนาะมาลุยกันเลยเพียงเด้อหิวข้าวแล้วสวยแล้วพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นก่อนใดก็ขออนุญาตเติมน้ำยาคือเก่าล่ะพี่น้องเด้อ น้ำยาคุณหมออนุญาตได้แล้วว่าเติมได้พอประมาณ โอ้สั่นเลยพี่น้องเอ้า ขอเติมน้ำยาอีกหน่อยเพื่อแก้คาวพี่น้องเด้อ แก้คาวแก้คาว ขออนุญาตบาดคำได้พี่น้องเด้อ คือเก่าล่ะพี่น้องสารคามน้ำบ่ต้องนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก็บท้องพี่น้องมาห้องลุยกันบัดนี้ เขาอยู่ข้างหลังเลยเอา กินซิม ครับองค์หนู ด้วยขยะเลยได้ พี่น้องเลยหนูตัวยังไงซะ เรียกหาอย่างหาหนังพี่น้องมักกินหนังมัน หอมกินควันไฟ มาพี่น้องมา โอ้แซ่บคักแซ่บเนี่ย หนูตัวยังไงใช่พี่น้อง มันเข้ากองเข่าเลยได้พี่น้องเด้อ เพิ่นไปอ้อยแอวเอาเข้ากองเข่า หยอดเข่าไหมล่ะ บ่ได้ไปใส่บ่วงเลยพี่น้องเด้อเพิ่นไป กองเข่า หนูตัวใหญ่แซ่บตัวพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันมันปานใด หนูบ่ได้มันเลยพี่น้องเด้อ ควนถวดๆอยู่พี่น้อง หางมัน ฮ้อน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน รอถ้าเบิ่งคลิปยามคืนได้พี่น้องเด้อ บ่าวแดกสิพาไปอยู่ สิพาไปกินข้าวทุ่งนาพี่น้อง กินขั่วหนูอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเด้อ เพิ่นชวนแล้ว พรานเพิ่นชวนแล้วพี่น้องเด้อ เพิ่นหาเวลาอยู่ แฟนบ่าวแดกเพิ่นก็บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่จงได้จ่งให้ผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ้านบ่าวแดกบ่มีผู้ใด มีผมกับแฟนสองคนนี่แหละ กับหลานสาวคนหนึ่งไปโรงเรียนอยู่ เด็กน้อย ป.3 โคนหางพี่น้องเบิ่งแล้ว ขาโต้ยพี่น้อง นี่พาพี่น้องไปหากินข้าวแลงอยู่ จักคลิปพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งถ้าติดตามถ้าชมเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าติดตามบ่าวแดกพาไปอยู่ บ่แดกเท่เบิดเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่ ลูกโดดก็มี หนังพี่น้อง กินขัวหนูบ่ได้กินหนังมันก็ซ้ำบ่แล้วได้พี่น้องเด้อมันหอมหอมควันไฟที่เฮาล่นเนาะ หนู3ตัวครับ ตัวนึงน้อยๆดอก2ตัวน้อยๆแม่พี่น้องเด้อตัวนึงไงเพิ่นให้ตัวใหญ่ ป้าตัวพี่น้อง แซ่บคักแซ่บเนี่ยเนาะ ปีละเที่ยพี่น้องเด้อเพิ่งได้กินเนี่ยปีแรกปีนี้เพิ่งได้กินหนูเนี่ยครับ แซ่บอ่อมครับอ่อมหนูมันแซ่บดี โอ้ยพี่น้อง คือจะบ่เบิดได้พี่น้องเด้อ อย่าว่ากัน มันหลาย กินเท่าที่กินได้ กินขั่วหนูต้องกินหลายๆคนพี่น้อง จะม่วน ยังแซ่บ <laughs> มันได้แย่งกันกิน บ่เบิดได้เพียงเด้อ ยังหน่อยหนึ่ง บ่เบิด สุดแล้ว อย่าว่ากัน กินบ่เบิดจักเทื่อ แม่นมันหลายพี่น้องเด้อ มันหลาย กินให้อิ่ม กินพออิ่มกับพอ พอ โอ้ แซ่บครับ เหลืออยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องเด้อ เอา ส่ำนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมมาได้ก็ขอโทษขออภัยได้อมึงเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อฮื้อเฮ็ดหยังสู่กินก็ถ้าเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ